สวัสดีครับ นะฮะตอนนี้เราก็มาว่าด้วยส่วนของการทำงานจริงๆนะฮะว่าเเราเรียนคอร์สนี้ไปมันจะได้อะไรบ้างนะครับซึ่งกระบวนการในการ ทดลองวงจรโดยใช้ Proteus ใน ตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ซึ่งเป็นตอนที่ ยี่สิบเก้านะฮะแล้วก็ตอนที่ สามสิบ ก็ว่าด้วยเรื่องของต่อจากตอนที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบเอ็ด ซึ่งซีรีส์นี้มีอยู่ สาม ตอนใน สาม ตอนนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะฮะ ตอนแรกนะฮะซึ่งตอนที่เรากำลังจะคุยกันอยู่เนี่ยผมก็จะแสดงให้เห็นถึงภาพรวมทั้งหมดของเครื่องเสียงเป็นยังไงบ้างนะฮะ แล้ว ตอนต่อไปนะครับแล้วตอนนี้ตอนตอนที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของ tone control นิดหนึ่งนะครับ tone control ซึ่งวงจรมันก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรนะครับแต่ สาระหลักก็คือเราเอาเครื่องมือมาใช้ในการตรวจซ่อมยังไงนี่คือเรื่องหลักของ ตอนนี้นะฮะแล้วตอนหน้าก็ว่าด้วยเรื่องของ power นะฮะแล้ววิธีการทดทดสอบสัญญาณทั้งหลายนะฮะว่าถ้าสมมุติว่า เราจะออกแบบวงจร power ในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีหลักเกณฑ์หลักการอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ตอนที่สามสิบเอ็ดเราก็ว่าด้วยเรื่องของการซ่อมการแก้ปัญหานะฮะเพราะอย่าลืมนะฮะไอ้สามตอนเนี่ยมันจะเอาไปออกแบบวงจรจริงๆ เพราะนั้นถ้าเรียนคอร์สนี้แล้วเราก็จะได้เครื่องเสียงที่เราสามารถออกแบบวงจรจริงๆได้ตั้งแต่เบื้องต้นเลยตั้งแต่วงจร power supply นะครับซึ่งวิธีการออกแบบวงจร power supply เป็นยังไงบ้างนะฮะใช้ แต่ไม่ได้ใช้โปรแกรม ซิมนะฮะใช้โปรแกรมออกแบบ พี ซี บี โดยเฉพาะนะฮะเพราะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเรียนคอร์สนี้แล้วเราสามารถออกแบบวงจรได้จริงๆแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆและ พี ซี บี เราก็ทำเองจริงๆนะฮะ ดังนั้น กระบวนการในการเรียนเนี่ยเราต้องได้อะไรติดสมองไปนะฮะ ซึ่ง สามสิบ ตอนเนี่ยผมถือว่าก็ก็คุ้มในกระบวนการเรียนนะฮะสาม สามสิบเอ็ด ตอนนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าตอน ผมเชื่อว่าคอร์สนี้น่าจะยาวเกิน ห้าสิบ ตอนดูดูแล้วนะฮะเพราะว่าพอเข้ากระบวนการดีไซน์พอออกแบบเสร็จแล้วเราเกิดปัญหาในวงจรเราทำยังไงเราต้องการที่จะทำให้วงจรของเรานั้นมีประสิทธิภาพ โดยเราใช้หลักการหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะฮะนี่คือนี่คือกระบวนการที่เราจะได้เรียนกันหลังจากนี้อีกประมาณ ยี่สิบ กว่าตอนนะฮะเอามาเข้าเข้าเข้ามาดูว่าวงจรที่เราจะใช้เป็นกรณีศึกษา มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่คือวงจรที่อยู่ใน อินเทอร์เน็ตแล้วก็เป็น เป็นเว็บที่ของฝรั่งนะฮะเป็นเว็บของฝรั่งแล้วก็นำออกมาเพื่อที่จะเผยแพร่เป็นคอนเทนต์ความรู้อะไรของเขานะฮะแต่อย่าลืมนะฮะวงจรนี้ไม่ถูกนะครับวงจรนี้ผิดใครเอาวงจรนี้ไปทำที่มีลักษณะแบบนี้ ใช้งานไม่ได้ นะฮะผมบอกซะก่อนใช้งานไม่ได้แต่ตอนที่ สามสิบเดี๋ยวผมจะเฉลยว่ามันแก้ยังไงนะครับและทุกคนสามารถ ปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ smooth แล้วก็ดีกว่าสิ่งที่เขาเอามานำเสนอให้กับเรานี่คือข้อเด่นของเจ้าตัว Proteus นะฮะ มาดูว่าไอ้วงจรมันมีลักษณะการทำงานเป็นยังไงวงจรแบ่งออกเป็นสามส่วน วงจรนี้นะ แบ่งออกเป็นสามส่วนมีอะไรบ้างในสามส่วนส่วนแรกก็คือส่วนของ tone control นะครับตัวนี้คือคือโทนนะครับ ทำหน้าที่อะไรอ๋อทำหน้าที่ควบคุมนะควบคุมไม่ให้สัญญาณ แหลมหรือทุ้มออก มากกว่าที่กำหนดนะฮะเพราะวงจรตัวนี้ไม่ไม่ไม่ได้บูตสัญญาณทุ้มแหลมอะไรมากมายเป็นเพียงแค่ดักสัญญาณไว้ส่วนหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าไม่ให้ทุ้มออกเนี่ยเราดักยังไงแล้วก็ไม่ให้แหลมออกเนี่ยเราดักยังไงนะฮะนี่คือหลักการของไอ้เจ้าตัว วงจร วงจรนี้นะครับซึ่งประกอบด้วยทรานซิสเตอร์สองตัว นะครับซึ่งทรานซิสเตอร์สองตัวนั้นก็คือ คิว หนึ่ง แล้วก็ คิว สอง คิว หนึ่ง ทำหน้าที่เป็น buffer นะครับตัวนี้เป็นทำหน้าที่ buffer อย่างเดียวนะฮะไม่มี อัตราการขยายอะไรเลยถ้าไม่มีตัวนี้เป็นยังไงบ้างถ้าไม่มีตัวนี้ก็ทำงานได้แต่ว่า มันจะมีปัญหาในเรื่องของของวงจรถ้าสมมุติว่าเราต่อ input หลายๆตัวเดี๋ยวเวลาซิมเนี่ยเราจะเห็นว่ากระบวนการถ้าไม่มีแล้วมันเป็นยังไงถ้ามีแล้วมันเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัว buffer ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวที่จะไปจัดการเรื่องของความถี่นะครับซึ่งความถี่ ที่เราจะใช้มันก็จะแบ่งออกเป็นสองความถี่สองส่วนสองโซนนะครับโซนแรกก็คือส่วนของ treble นะครับก็คือปล่อยให้สัญญาณเสียงแหลมออกมากที่สุดนะครับนี่คือสัญญาณ treble นะครับแล้วก็ส่วนต่อมาก็คือส่วนของปล่อยให้เสียงทุ้มออกมากที่สุด เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ capacitor สามตัวเนี่ยนี่คือเรื่องหลักเลยสำหรับวงจรนี้ นะครับ วงจรสำหรับไอ้เจ้าตัว treble เนี่ยก็คือวงจร High Pass Filter นะครับ วงจร High Pass Filter แล้วก็วงจร Base เนี่ยก็คือ Low Pass Filter วงจร High Pass แล้วก็ Low Pass ทำหน้าที่อะไร วงจร Low Pass เราก็รู้แล้วว่า Low Low คือต่ำ ต่ำ Pass Pass คือผ่าน เพราะฉะนั้นให้ความถี่ต่ำผ่านเท่านั้นในวงจร Low Pass Filter นะครับ แล้ว Treble ล่ะ Treble ก็คือ High Pass Filter High Pass Filter ก็คือให้ความถี่สูงผ่านเท่านั้นความถี่ต่ำไม่ให้ผ่าน แล้วกระบวนการในการทดสอบของเรา เราก็จะปล่อยความถี่สูงเข้ามาแล้วก็ลองควบคุมดู แล้วก็ไปปรับความถี่ต่ำอยู่ความถี่สูงดู ตัวไหนมันมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับ ดังนั้นนี่คือวงจรสำหรับปรับ ทุ้มแหลมนั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนสาระสำคัญส่วนหนึ่งเหมือนกันก็คือแหล่งจ่ายไฟ แหล่งจ่ายไฟตัวนี้เป็นตัว เป็นซีเนอร์ไดโอดแค่ตัวเดียวนะฮะซีเนอร์ไดโอดแค่ตัวเดียว แล้วก็มี capacitor decoupling อยู่หนึ่งตัว แล้วก็มี resistor นะครับ resistor อยู่หนึ่งตัว มีอยู่แค่นี้มีอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นวงจร regulator ตัวนี้จ่ายให้กับส่วนไหนบ้างนะครับ ส่วนหนึ่งก็จ่ายให้กับวงจร differential นะฮะ ส่วนนี้คือส่วนสำคัญเลย ถ้าสมมุติว่าตัวไฟที่จ่ายให้กับวงจร differential ตัวนี้ไม่นิ่งไม่ตรงเนี่ย โอกาสที่จะมีเสียงฮัม โอกาสที่มีเสียงอือเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับ ดังนั้นไอ้ตัว diff เนี่ยมันเป็นตัวสาระสำคัญของวงจรเครื่องเสียงเลยนะฮะ ถ้าเครื่องเสียงตัวไหนไม่มี diff ก็สรุปว่าเครื่องเสียงตัวนั้นออกแบบไว้ low grade มากนะฮะ เพราะว่ากระบวนการในการเช็คสัญญาณ Input เพื่อที่จะเปรียบเทียบกับสัญญาณ output ตัวเนี้ยมันไม่มี พอไม่มีแล้วโอกาสเสียงเพี้ยน มันมีสูงมาก นะเสียงเพี้ยนเสียงอะไรเขาเรียกสัญญาณไซน์เนี่ยออกมาไม่เป็นสัญญาณไซน์นะฮะเนี่ยตัวนี้คือตัวหลักสาระสำคัญ นะฮะ แล้ว ส่วนที่สี่ไอ้ส่วนที่สามก็คือส่วนของวงจร power ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นโซนในการทำงานมันก็จะแบ่ง pre regulate แล้วก็ตัว power นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะแยกว่าไอ้โซนของ ตัว pre เนี่ยทำงานเป็นยังไง regulate ทำงานเป็นยังไงแล้วก็ตัว power ทำงานเป็นยังไงเราก็จะเข้ากระบวนการซิมนะฮะซึ่งกระบวนการซิมเนี่ยก็ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนำวงจรที่เราได้มาเนี่ยเขียนไปใน Proteus นะฮะเราก็ไปเปิดโปรแกรม Proteus เข้ามา นะ